I think that you can go to Master Chef. <laughs> อวยหน่อยเขาเรียกว่าอวยผัวหน่อย สวัสดีค่ะ มาแล้วต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ครอบครัวตัวดีครับ
ไม่ใช่ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการด้าพาเข้าครัวเย้ วันนี้ประเดิมนะคะ ต้องบอกว่าด้าพาเข้าครัวประเดิม EP แรก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแขกรับเชิญคือ
นี่ไงครับเบื้องหลังของการถ่าย
คนใกล้ชิดกันเองอ่ะพี่ดิน วันนี้น้องดินมาเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็เจสันด้วยนะคะ เจสันโบกมือแล้ว say hi
สวัสดีค่ะ
<laughs> พูดไทยได้ไหม You can speak Thai?
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใจ
How many words that you can speak?
น่าสนใจ
น่าสนใจ มีน่าสนใจ
แต่เราเป็นคนไทยเรา
ใช่ใช่น่าสนใจ
ใช่ <laughs> อ่ะบอกให้เจสันพูดงองูสิ
งองู
งองู
<laughs> อยากจะทำรายการที่แบบทำกับข้าวบ้าง เพราะตอนนี้เป็นคนชอบทำอาหาร คุณแม่ทำอาหารบ่อยมาที่บ้านอะ
โอ้ยปวด
เดี๋ยวนี้ทำอาหารเองก็เลยวันนี้อยากจะมาทำรายการทำอาหารกันบ้าง แต่ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับรายการด้าพาเข้าครัวค่ะ ใครอยากรู้สูตรเด็ดของเมนูต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูของหวานของคาว เป็นอาหารเกาหลี ก็จะเจสันก็จะมาบอกส่วนผสมวิธีการทำอาหารเกาหลีทำยังไง อาหารไทย
อยากรู้
เดี๋ยวด้าก็จะทำนะ และน้องดีนชอบอะไรขนมหวาน คุณแม่ก็จะทำให้น้องดีนใช่ไหมรวมถึงคุณลูกค้าทั้งหลายกะปิน้ำปลาเลยอยากจะลงได้เต็มที่รับรีวิวไหมพี่
เดี๋ยว ตาผมพูดแล้ว
ได้พี่จะรับรีวิวของไหมพี่จะรับรีวิวรับเนาะ
รับ โอเค
วันนี้ประเดิม EP แรกของเรา เราก็จะแบบให้เจสันน่ะได้มาเป็นเชฟ เจสัน today you have to be a chef, okay?
Okay.
โอเค วันนี้จะทำเมนูเป็นอาหารเกาหลี แล้วก็เป็นแบบอาหารที่แบบฮิตมาก EP แรกของเราประเดิมเมนูจาจังเมียน เจสัน how to pronounce จาจังเมียน in Korean?
짜장면.
จาจังเมียนโอเคจาจังเมีย
Yeah.
งองู
นไหนพูดซิจาจังเมียน
แกจะมี
<laughs> โอเค let's start เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อน เส้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำจาจังเมียนอ่ะ มันจะเป็นเส้นบะหมี่สไตล์จีนนะคะ ถ้าเกิดไปดูใน supermarket ของเกาหลีอ่ะเขาจะเขียนว่าเป็น Chinese style เพราะว่าจริงๆ แล้วจาจังเมียนอ่ะเป็นส่วนผสมระหว่างอาหารจีน แล้วก็มาปรับโดยคนเกาหลีนะคะ มันก็เหมือนจะเป็นลูกครึ่งแหละจีนเกาหลีแบบนี้นะคะ เส้นอันนี้ก็จะเป็นเส้นเฉพาะของจาจังเมียนโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือเป็นน้ำใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำครึ่งถ้วยเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวไปดูใต้ แคปชั่นเลยละกัน เดี๋ยวเราจะส่งพิมพ์ส่วนผสมให้ทั้งหมดเลยละกันนะคะ โอเค let's start ดีนเตรียมตัวระวังถอยไปตรงนี้เลยลูกไป โอเค ก็คือใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ
Two tablespoons.
โอเค แล้วก็ผัดผักทั้งหมดใส่กระเทียมลงไปก่อน โอเค ใส่ หอมใหญ่ลงไป แล้วก็ใส่ Potato ก็คือมันฝรั่งนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีผัดลงไป
Cabbage.
โอเค ก็ผัดไปเรื่อยๆ หุยหอมไหมพี่ดีน หอมเนาะ
หอมครับ
ใส่เนื้อสับลงไปนะคะ
So I guess you have to make sure that the meat is thawed thoroughly.
ให้เนื้อเนี่ยมันแบบว่าละเอียดแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสับอะค่ะ I think that you can go to Master Chef <laughs> อวยหน่อยเขาเรียกว่าอวยผัวหน่อย <laughs> ถึงตอนนี้เราจะทำซอสแล้วนะคะ
3 tablespoons.
แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็
And then
ใส่ตัวซอสถั่วดำค่ะ ที่เอาไว้ทำจาจังเมียนนะ คะ
we're going to fry the sauce.
ผัดซอสก่อน ก็คือ 150 กรัมซอสถั่วดำนะคะ ซึ่งอันนี้มีขายตาม supermarket เนี่ยค่ะ ซอสถั่วดำเจสันแนะนำยี่ห้อนี้นะคะ เป็นของมิสเตอร์จิมเนี่ย อันนี้ดีมากค่ะสำหรับใครทำจาจังเมียนเป็นซอสถั่วดำ คนเกาหลีส่วนใหญ่จะใช้อันนี้ แล้วก็ทำง่ายคือผัดกับน้ำมันแค่นี้ก็จะได้ซอสถั่วดำแล้วนะคะ We use only 150
So this is basically for 7 to 8 people.
อ๋อ อันนี้คือทานได้ประมาณ 7-8 คน
So I made enough
a half
for, yeah, I made enough for 4 people.
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าทานแค่ 3-4 คนก็ใช้แค่ครึ่งกล่องพอนะคะ โอเค อ๋อ เจสันทำให้บ่อยมากจาจังเมียนเพราะนี่เป็นคนชอบกิน ทำบ่อยคืออะไรรู้ป่ะ ครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ว่าทุกครั้งที่เราไปเกาหลีเราจะไปกินร้าน เพราะว่าจะมีร้านจาจังเมียนที่เกาหลีใกล้บ้านเจสันก็คือจะเดินไปกินได้ and then
Okay, so once it's nice and soft and fried, you put in,
โอเค อ๋อคือ เขย่าเขย่าอย่างนี้ right
yep.
โอเค
And then you're going to put in the stir-fried vegetables.
โอเค อ๋อ แล้วก็เทส่วนที่ผัดผักเอาไว้เลยนะคะ เขย่าเขย่า แล้วก็ผัดให้ เข้ากัน
And then you're going to mix it. No, I think it's all right. It's not too bad.
ก็บอกจริงๆแล้วจาจังเมียนมันไม่ได้ยากเลย ก็ทำได้ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ
So
หมดเลยเหรอ
we use
อ๋อ ก็คือ
a little bit of cornstarch to make it thicker.
โอเค ก็คือเวลาใส่อะอันนี้ก็ใส่เหมือนแป้งข้าวโพดอะก็คือผสมกับน้ำเนาะ เหมือนเราทำราดหน้า ทำให้มันมีความข้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็คนแล้วเราจะได้ความเหนียวขึ้นมานะคะ น่ากินจังเลยอะ หอมหอมหอมมาก โอ้พี่ดียังอยู่ตรงนี้เหรอครับ เหรอ อยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย มันก็จะเริ่มเหนียวแล้ว
Yeah, so we need to cook this until the potato.
แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตัว potato คือมันฝรั่งเนี่ยมันนิ่มนะคะ
Yeah.
สำหรับสูตรนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสูตร original จากเกาหลีเลยทีเดียวนะคะ ว่าจาจังเมียนที่แบบคนเกาหลีทำเนี่ยทำยังไงบ้าง ช่วงนี้เนี่ยรอให้แบบว่าเหมือนตัว potato หรือว่ามันฝรั่งเนี่ยมันนิ่มก่อนก็ใช้ฝาปิดไปได้นะคะ นี่ กระทะคิชชินดีไง มีฝาปิดอ่ะมันก็จะแบบทำอะไรก็ได้หมดเลยเห็นไหมมีตั้งหลายไซส์อ่ะนี่คือแบบไซส์ใหญ่เนาะเป็นกระทะกลมเนาะมีเป็นแบบกระทะสี่เหลี่ยมก็มีไง เป็นหม้อก็ได้ เลือกใช้ตามใจชอบเลย ไม่ได้ขายของเลยนะ แค่เล่าให้ฟัง ต้มแบบนี้ค่ะ ประมาณสัก 5 นาทีเพื่อให้ตัวมันฝรั่งเนี่ยมันนิ่มนะคะ รอให้ตัวมันฝรั่งมันนิ่ม เราก็ต้มเส้นไป โอเค so we boil the noodle.
Can we get some water in the,
Yeah, โอเค
get some water in the
น้องดีนไปเอาน้ำกับคุณแม่เร็ว ไปไปเอาน้ำกันเลย ไปไป ขอน้ำค่ะ เจสันบอกว่าเส้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องใช้เส้นสำหรับจาจังเมียนโดยเฉพาะ คนเกาหลีเขาจะใช้เส้นแบบสไตล์คนจีนนะคะเขาเรียกว่าเวลาไปในซูเปอร์จะเขียนว่า Chinese style noodle ก็ต้องใช้เส้นแบบนี้โดยเฉพาะนะคะ คุณผู้ชมดูนะกระทะดีมีชัยแบบครึ่ง ไม่ติดกระทะนะจ๊ะนี่เห็นไหมไม่ได้ขายของเลย แค่เล่าสู่กันฟัง ไปซื้อกันได้ สามารถแบบว่า add ไลน์ @kitchen-d นะคะ กดซื้อใน Shopee ก็ได้ไม่ว่ากัน ตอนนี้ใบเนี้ยแล้วแต่บางทีก็ขาย 2,290 บางทีขาย 3,000 แล้วแต่อารมณ์ กลิ่นเหมือนอยู่ร้านเกาหลีเลยอะต้มเส้นเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วเรียบร้อย โอเค I miss Korea because I never miss Korean because Korean is here. <laughs> ต้มเส้นเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสัก 3 นาทีนะคะ จริงๆแล้วว่าเส้นประเภทของแบบนี้ค่ะ ในซูเปอร์มีขายแล้วก็แค่เอามาต้มแค่นั้นเองนะคะ มันก็ง่ายแล้วก็ซื้อเก็บแล้วก็เก็บไว้ในช่อง freeze ได้เก็บไว้นานหลายเดือนได้เลย คือซื้อติดตู้เย็นได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่มีอะค่ะ ก็จะใช้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรแบบนี้ก็ปรับได้แต่ว่าตามหลักเกาหลีเขาจะใช้เส้นแบบนี้ เส้นสุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาน็อกเส้นกัน จริงๆใช้น้ำแข็งก็ได้ หรือจะใช้แค่น้ำเปล่าธรรมดาอุณหภูมิห้องก็ได้ แค่นี้เองนะคะให้แบบอุณหภูมิมันเย็นลง ไม่ต้องใส่น้ำมันใดๆนะคะ ไม่เหมือนเส้นสปาเกตตี้ and how about this one เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยจัดจานเลย ว้าว ซอสจาจังเมียน สวยงาม เสร็จแล้วค่ะจาจังเมียนพร้อมทานเรียบร้อยนะคะ ฝีมือของเจสันนั่นเอง Can I try?
Sure.
แล้วเวลาทานจาจังเมียนนะคะ เขาต้องคลุกเคล้าเส้นก่อน We have to mix everything, right?
Yeah, mix everything together.
Okay. โอเค จริงๆอะเราต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตะเกียบ นี่ Ready? One, two, three. อืมอืมอืม Actually, we have to eat like this.
Mm. Yeah.
ภาษาเกาหลีค่ะเป็น Korean <laughs> อืม
맛있다.
맛있다 맛있다 อืมโอ้ 맛있다 <laughs> อร่อยมาก เจสัน
Yeah.
you can be a chef. You can open the restaurant in Thailand. Chef Jason. Oh, looking good.
No.
<laughs> อร่อย อร่อย เจสัน so good. อุ้ยผู้ชายดูแล วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ EP แรกของด้าค่ะ ด้าพาเข้าครัวยังไงฝากรายการนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe ให้ด้วยนะคะ channel ของด้าเลย DJ DADA Official นั่นเอง กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้า ถ้าเป็นอาหารเกาหลีเดี๋ยวให้เจสันมาช่วยทำส่วนอาหารไทยเดี๋ยวเราจะทำแล้วก็ให้เจสันช่วยชิมแล้วกันนะคะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบายเจสัน bye